เก็บผักเก็บเห็ดรอบบ้านจ้า สวัสดีค่ะ ไก่อันนี้ คอกไก่ แต่ว่า บ่ได้พามาเบิ่งคอกไก่ พามาเบิ่งเห็ดจ้า เห็ดหูหนู ว้าว มื้อนี้ได้เก็บเห็ดหูหนูอยู่ขอนอยู่ เห็ดหูหนูอยู่ขอนอยู่จ้าเนี่ย หลายอยู่เด้เพีย เห็ดหูหนูอันนี้เครือไม้ เออออกออกหลบหน่อยเครือไม้ <laughs> อ้าได้เก็บเห็ดหูหนูจ้ะ นี่ว้ายเนี่ยนี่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  ใต้กาบไม้นี่ไหมนี่งาม เนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้เมื่อนี้ได้เห็ด เห็ดหูหนูจ้า หลังบ้านเนาะก็มีเห็ดหูหนู นี่ตรงนึงเนี่ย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  โอ้ได้เก็บเห็ดหูหนู กาบกาบกาบ ตีอยู่ใต้กาบให้งาม เนี่ย อ่ามือนี้ได้เห็ดหูหนู ไปแกงใส่หน่อไม้แล้วจ้ามือนี้ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะ อุ้ยนี่ดอกใหญ่สวย นี่ดอกนี้สวยมาก อุ้ยดอกน้อยเขาอยู่ใต้ๆนั่นน่ะ ดอกน้อยก็เกิดขึ้นอีก เอาดอกใหญ่ก่อนนะ นี่ เก็บเห็ดหูหนูไปแกงใส่หน่อไม้ ได้แนวแกงใส่หน่อไม้แล้วพอดีว่า ให้หน่อได้หน่อไม้มาเมื่อเช้าหน่อไม้ไร่ จะไปเก็บผักอีตู่ เจอต้นมะเขือขอเก็บหน่อยนึงค่ะ มาถึงสวน ผักอีตู่แล้วผักอีผักนางตู่เนาะ <laughs> มาถึงสวนผักนางตู่ชมมะละกอนิดนึงค่ะแล้วก็ เก็บผักนางตู่ต่อเลยค่ะ เก็บเอาไอ้ที่เป็นมีดอกด้วยค่ะ ดอกอ่อนๆหอมๆจ้า จะได้หอมๆเนาะเก็บยอดที่มีดอกเลยจ้า ยอดที่มีดอกอ่อนเก็บเอาเก็บเอาหลายคัก เจอดอกแคเก็บดอกแคน้ำจ้า เก็บดอกแคน้ำเจอดอกแคหลายคักคือกันเนี่ยเก็บเก็บเก็บ อยากให้กินเนาะเก็บ มาแข้งขวางทางอีกอ้าวขอเก็บหน่อย ต่อด้วยผักหวานจ้าผักหวานเกษตรจ้า เก็บผักชูรสจักสี่หายอดจะได้นัวนัวจ้าแกงหน่อไม้ อ่าจะเข้าบ้านรู้สึก เห็นอีหยังอีกผักกาดตรงจ้าเดี๋ยวเก็บผักกาดตรงอีกนิดนึงจ้า เก็บลูกโดดจ้าเก็บพริกอ่อน เก็บพริกอ่อนไปทำลูกโดดจ้า ตอนนี้ต้องตัดแม่ครัวต้องตัดขาเห็ดก่อนค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยการทุบหน่อไม้ค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็ทุบทุบทุบให้แตกเสร็จแล้วก็ เอามีดตัดตัดอีกทีหนึ่งค่ะ เตรียมน้ำยานางค่ะตำข้าวเบือใส่ใบยานาง เอาใบยานางสดๆมาตำกับข้าวเบือ ให้ละเอียดค่ะแล้วก็เอากรองเอาแต่น้ำ เคี้ยวเคี้ยวข้นข้นไปแกงหน่อไม้จ้า ขั้นตอนนี้ตำพริกกระเทียมกับกระเทียมใส่ค่ะ แล้วก็คนคนไม่ให้ติดก้นหม้อ ตำด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็คนคนไม่ให้ติดหม้ออีกต่อไป ใส่ปลาร้าต่อนค่ะ สับละเอียดแล้ว ใส่ลงไปค่ะ ด้วยเห็ดหูหนูกับพริกอ่อนค่ะ ผักผงชูรสค่ะ ห้ายอด ดอกขจรค่ะ ใส่ลงไป ผักแมงลัก ผักหวานค่ะ ชามนี้ตักแบ่งไปส่งป้ามอนค่ะ น้องแก้ม กินข้าวแล้วบ่ เอาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไร่ แกงหน่อไม้ไร่